เอาแล้วครับคุณผู้ชมก็ยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมมันตันงี้อ๋อ นี่ไงโลกของเรานะครับ ก็ยินดีกันต้อนรับเข้าสู่หลายวัน Minecraft ด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของเราครับ หลังจากที่โอ้โหดูสิ คุณผู้ชม นี่เรารอดเพียงคนเดียวเหรอเนี่ยก็แต่โอ้โหเกาะหมดครับมีส่วนใหญ่จะเป็นน้ำครับคุณผู้ชม เป็นสงครามที่โหดร้ายมาก สงครามระหว่างชนเผ่ากับมังกรนะครับ คุณผู้ชม โอ้ยเช้าจนได้ครับคุณผู้ชม ได้เวลาออกไปดูข้างนอกกันบ้างละสดอากาศที่สดชื่นกันบ้างดีกว่า เอา และในจังหวะเดียวกันนี้ก็ได้เกิดหมอกสีขาวขึ้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าเกิดด้วยสาเหตุอันใด เฮ้ยอ้าเฮ้ยทำไมมันมืดลงงั้นน่ะ และผมก็ได้พบกับสิ่งหนึ่งเข้า มันคือกระดาษ กระดาษที่ไม่ใช่กระดาษธรรมดา เพราะมันคือกระดาษที่เสนอข้อแลกเปลี่ยนของมังกร